สวัสดีครับหมอยาฮากไม้ครับผม หลังจากที่ ฝนได้กระหน่ำลงมา อาทิตย์กว่าๆพี่น้องประมาณ10 มื้อติดต่อกันโดยบ่หยุดเลย ก็เฮ็ดให้สถานการณ์น้ำ ตามห้วยหนองคลองบึงนะครับ ล้น นะครับพี่น้องเนี่ยท่วมไร่นาของเกษตรกรเต็มเลยนะคุณ เป็นบริเวณกว้างพี่น้อง เพราะว่า น้ำในลำห้วยนี่ขึ้นสูง สองฝั่ง ของ สองฝั่งขังสองฝั่งลำห้วยพี่น้อง พื้นที่ใกล้เคียงประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม นะครับน้ำล้น ตลิ่ง ของลำห้วยต่างๆ นะครับไปท่วมไร่นาของเกษตรกรเสียหายพี่น้อง ปัญหาตัวหนึ่งที่เฮ็ดให้ ห้วยหนองคลองบึงไหลบ่สะดวกก็คือพวกสวะ ต่างๆนะครับ ที่เป็นปัญหาอุดตันลำห้วยเฮ็ดให้น้ำไหลบ่สะดวก ให้พี่น้องสวะเต็มเลย นะครับก็สิไหลไปเรื่อยๆพี่น้องที่กำลังมาเรื่อยๆเพราะว่าห้วยหนองคลองบึงบ่ได้ ทำการ รื้อ นะครับสวะต่างๆพวกผักตบชวาพวก ต้นกระเฉดต้นกระชูด จอกแหน นะครับบ่ได้รื้อกันจักเทื่อทางรัฐบ่ให้ความใส่ใจ เวลาฝนตกลงมาก็เลยเฮ็ดให้ น้ำไหลบ่สะดวก นะครับ หลังจากนั้นในเมื่อพายุเข้าน้ำไหลบ่สะดวกก็เฮ็ดให้ล้นไร่นาของเกษตรกร นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งพี่น้องเป็นอีกส่วนหนึ่งส่วนน้อยๆหน่อย ที่เฮ็ดให้เราเห็นว่า สวะต่างๆนี่เป็นปัญหาต่อการ ไหลของน้ำ นี่พี่น้อง ส่วนที่มันท่วมก็คือท่วม หลายร้อยไร่เลยนี่ ท่วมมาแล้ว2 มื้อแล้วพี่น้องนี่ เต็มขาวผาด บ่ไหลเพราะว่าติดถนนลาดยางเสร็จนี้ ก็เลยมาออกแกนี่พี่น้องนี่ออกแกนี่ออกฟองนิดเดียวนี่ได้ยินเสียงจากๆอยู่นี่ เอากว้างนิดเดียวพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคาดว่าสิขังอีกอยู่หลายมื้ออยู่ นี่พี่น้องเบิ่งตัวอย่างนี่ สวะตัวนี้ ลอยไปเกยฝั่งนะพี่น้องเพิ่นก็เอาไม้ แท่งออกให้ไหลไปน้ำหนัก นะครับ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจังซี่นี่ ก็บ่สามารถที่เก็บกู้ได้เพราะว่ากำลังบ่เพียงพอ นะครับถ้ามีภาครัฐเข้ามาซอยในการเอารถแบ็คโฮรถหยังมาขวดมา เก็บขึ้นฝั่งก็สิเฮ็ดให้น้ำไหลสะดวก น้ำในเมื่อน้ำไหลบ่สะดวกก็ ไหลบ่า ทะลักเข้าไปในพื้นที่การเกษตรของเกษตรกร เฮ็ดให้เป็นปัญหาพี่น้อง ก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ที่จริงลำห้วยลำนี้นี่ ไปตกเสียว ออกจากเสียวแล้วก็สิไปใส่มูลพี่น้อง ระยะทางจากนี้ไปถึงมูลก็สิประมาณ20 กิโล ผ่านหมู่บ้านต่างๆนะครับเพราะว่า ลำห้วยตัวนี้ไหลผ่านหมู่บ้านต่างๆ นะครับเบิ่งก้อนสวะพี่น้อง ยาวเป็นรถไฟเลย เกิดจากกระแสน้ำที่พัดที่ทะลัก นะครับบางส่วนก็เกิดจากเกษตรกรที่ บ่อยากให้น้ำทะลักเข้าในนาก็เอาไม้ไปแท่ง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 ดันออกไป ให้ไหล นะครับพี่น้องให้ไหลไปน้ำน้ำก็ที่ไปควานอยู่พุ่นเด้พี่น้องฝายพุ่นเด้ที่นี่ มีฝายมีสะพานเพราะว่าตัวนี้ก็ที่เข้าไปในสะพาน ไปในเสาสะพานก็สิติดอีกล่ะพี่น้องคันเฮาบ่ขึ้นฟัง คันประชาชนสิเอาขึ้น ก็สิบ่ได้อีกล่ะพี่น้องเพราะกำลังบ่เพียงพอเฮามีกำลังรถแบคโฮรถเรืออหย่างต่างๆในการตักในการขูดในการขนขึ้น เป็นปัญหาพี่น้องเป็นปัญหา คลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยพี่น้องบ่ได้ มีความเชื่อมโยงหยังกับช่องดอก เพราะว่าเป็นช่องเกี่ยวกับช่องสมุนไพรไม้หายากไม้มงคล นะครับมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งว่า ปัญหาต่างๆของการไหลของน้ำ ในฤดูฝนนี่ปัญหาตัวหนึ่งก็คือพวกสวะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่สละเวลามีค่าเข้ามาเบิ่งนะครับขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตามเป็นกำลังใจหมอยาฮากไม้ด้วยดีเสมอมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เจอกันมื้อหน้าครับผม หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องผม